ปัจจุบันประเทศไทยมีการพัฒนาโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายเพื่อตอบสนองการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจและสังคมมีทั้งโครงการของภาครัฐและภาคเอกชนเช่นโรงงานอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าการทำเหมืองแร่การกักเก็บแหล่งน้ำการพัฒนาปิโตรเลียมการก่อสร้างอาคารสูงที่พักอาศัยและระบบการขนส่งคมนาคมเป็นต้นซึ่งโครงการพัฒนาเหล่านี้อาจเกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและคุณภาพสิ่งแวดล้อมหากไม่มีการวางแผนป้องกันและแก้ไขผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นท้ายสุดแล้วจะย้อนกลับมาส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงหรือเกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาเหล่านั้นได้ ดังนั้นเพื่อคาดการณ์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการทั้งทางบวกและทางลบและกำหนดมาตรการในการป้องกันและแก้ไขผลกระทบให้น้อยที่สุดตลอดจนการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุดตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติจึงได้กำหนดให้มีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกกันสั้นๆว่า EIA ก่อนที่จะมีการดำเนินโครงการต่างๆซึ่ง EIA จะใช้เพื่อประกอบการพิจารณาอนุมัติหรืออนุญาตโครงการต่างๆและเป็นเงื่อนไขที่ต้องยึดถือปฏิบัติ โดยการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมจะหมายถึงกระบวนการศึกษาและประเมินผลที่อาจเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการหรือกิจการหรือการดำเนินการใดของรัฐหรือที่รัฐจะอนุญาตให้มีการดำเนินการที่อาจมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิตหรือส่วนได้เสียอื่นใดของประชาชนหรือชุมชนทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขผลกระทบดังกล่าว ปัจจุบันรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแบ่งได้เป็น 3 รูปแบบได้แก่รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น Initial Environmental Examination IEE รายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม Environmental Impact Assessment EIA รายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการกิจการหรือการดำเนินการที่อาจมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนอย่างรุนแรง Environmental and Health Impact Assessment EHIA EIA เป็นรายงานการศึกษาทางวิชาการ การจัดทำรายงาน EIA ต้องจัดทำโดยนิติบุคคลและผู้ชำนาญการที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และในการพิจารณาให้ความเห็นชอบ หรือไม่ให้ความเห็นชอบ จะดำเนินการโดยคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงาน EIA หรือคชก.ภายใต้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ โดยการพิจารณาของคชก.จะตั้งอยู่บนพื้นฐานตามหลักวิชาการและข้อกฎหมายที่กำหนด ปัจจุบันมีคชก.จำนวน 9 คณะ ในประเภทโครงการต่างๆ ได้แก่ 1. โครงการเหมืองแร่ 2. โครงการพัฒนาปิโตรเลียม 3. โครงการอุตสาหกรรมและระบบสาธารณูปโภคที่สนับสนุน 4. โครงการอุตสาหกรรมกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม ปิโตรเคมี และแยกหรือแปรสภาพก๊าซธรรมชาติ 5. โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน 6. โครงการโครงสร้างพื้นฐานทางบกและอากาศ 7. โครงการโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำ 8. โครงการพัฒนาแหล่งน้ำ และ 9. โครงการอาคารจัดสรรที่ดินและบริการชุมชน ระยะเวลาการพิจารณาของคชก.จะมีระยะเวลากำหนดที่แน่นอนตามกฎหมาย เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าต่อการพัฒนาประเทศ โดยสผ.จะตรวจสอบและพิจารณาให้ความเห็นเบื้องต้นต่อคชก.ภายในเวลาไม่เกิน 30 วัน และคชก.จะใช้เวลาพิจารณาให้แล้วเสร็จไม่เกิน 45 วัน และหากคชก.มีมติไม่ให้ความเห็นชอบกับรายงาน เจ้าของโครงการสามารถจัดทำข้อมูลเพิ่มเติมมาให้พิจารณาได้อีกครั้งภายในเวลาไม่เกิน 180 วัน ซึ่งคชก.จะต้องใช้เวลาในการพิจารณาให้แล้วเสร็จไม่เกิน 30 วัน สำหรับโครงการที่ต้องเสนอขอรับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี ต้องเสนอรายงาน EIA ต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่ากระบวนการ EIA ไม่ได้ก่อให้เกิดความล่าช้าในการพัฒนาโครงการ และทำให้เกิดความรอบคอบยิ่งขึ้น ในการตัดสินใจดำเนินโครงการ เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยมีการรับฟังความเห็นของประชาชน ประกอบการตัดสินใจพัฒนาโครงการด้วย นับตั้งแต่มีการนำระบบ EIA มาใช้ในการจัดการสิ่งแวดล้อมระดับโครงการ มีรายงาน EIA ที่ได้รับความเห็นชอบไปแล้วกว่า 8,000 โครงการ นอกจากนี้สผ.ยังมีภารกิจในด้านการพัฒนาแนวทาง EIA ได้แก่แนวทางการจัดทำรายงาน EIA และแนวทางการพิจารณา EIA ของคชก.โดยมีแนวทางที่จัดทำแล้วเสร็จเช่นแนวทางการจัดทำรายงาน EIA ในโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำ ด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งบนบกและในทะเลและด้านเหมืองแร่และแนวทางการพิจารณา EIA ของคชก.ในด้านการจัดการน้ำเสียด้านคุณภาพอากาศและระดับเสียงและด้านผลกระทบต่อสุขภาพเป็นต้น รวมทั้งยังมีงานการจัดอบรมเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพบุคลากรมาแล้วกว่า 30 ครั้งซึ่งจากการประเมินภายหลังการอบรมพบว่ามีผู้เข้าร่วมการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ EIA เพิ่มขึ้น92%ขณะที่การประเมินความเชื่อมั่นในการให้บริการสำหรับประชาชนพบว่าประชาชนกว่า98%มีความเชื่อมั่นในด้านการพิจารณารายงาน EIA และเมื่อภายหลังการอนุมัติอนุญาตและมีการดำเนินโครงการแล้วเจ้าของโครงการจะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ภายใต้การควบคุมกำชับของหน่วยงานอนุญาตตามกฎหมายนั้นและจะมีการรายงานผลการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ Monitoring Report ปีละ 2 ครั้งคือรอบเดือนมกราคมถึงมิถุนายนและกรกฎาคมถึงธันวาคม เพื่อติดตามตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ได้เสนอไว้ในรายงาน EIA และการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งประชาชนสามารถขอรับทราบผลการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการได้ ทั้งนี้การติดตามตรวจสอบดังกล่าวจะเป็นการมองย้อนกลับเพื่อการพัฒนาระบบ EIA ให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องด้วย Smart EIA เป็นโมบายแอปพลิเคชันที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้งานในการหาข้อมูลรายงาน EIA และรายงาน Monitoring ของโครงการต่างๆได้โดยสามารถค้นหาได้จากชื่อโครงการหรือชื่อเจ้าของโครงการจังหวัดที่ตั้งหรือค้นหาจากประเภทโครงการเช่นอุตสาหกรรมเหมืองแร่อาคารที่พักอาศัยและโรงแรมเป็นต้นนอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบว่าในบริเวณใกล้เคียงมีโครงการพัฒนาที่ผ่านความเห็นชอบหรือไม่ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ว่าโครงการต่างๆมีการกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมไว้อย่างไรเพื่อใช้ในการตรวจสอบว่าโครงการได้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดหรือไม่อย่างไร